เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Bai Identity เช่นเคย ซึ่งในวันนี้นะ เราจะมาทำการรีวิวสกินแจกฟรีของ COA แปด ในครั้งนี้นะ ซึ่งเป็นสกินของนักเขียนนิยาย ในสกินนี้นะ มีชื่อว่า เจเนซิส นั่นเอง เป็นสกินแจกฟรีที่ถ้าคุณทำกิจกรรมครบนะ คุณสามารถเอาแต้มมาแลกได้นั่นเอง ซึ่ง สกินอย่างที่บอกนะว่าในธีมของสกิน อ่าในธีมของลูกแก้วนี้เนี่ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสกินที่ออกมาก็จะดูมอมแมมอยู่สักนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเป็นธีมของมัน โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันดีกว่านะฮะ ว่าการที่เราไปเล่นแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะเลิศแค่ไหนกันเชียว หรือว่าเราจะมอมแมมตามสกินนะ เพราะฉะนั้นไปในเกมกันเลยดีกว่าจ้า
ไม่ใช่แล้ว นะคะแมรี่แม่ใจ
วาย วาย hunter เขาตัวอะไรวะ
เขาเกิดไอ้นี่เขาเกิดผมแดง
เออ เขาเปิดกล่อง
โอ้เราแหลกมาก เราแหลกมากโอ้ โอ้โอ้
ไปเลย
โอ้โอ้โอ้
เล่นน้ำหอมนะ
อะไร
ตอนนี้ถอนถอนต้นสุขติให้กูก่อน
เปิดกล่อง
ไม่ค่ะกูกูเปิดกูเปิดค่ะ
จะวิ่งไปไหนคะ ยิงไม่โดน
โอ้ยแหลกต้น
โอ๊ย
โอ้โห เล่นมันลื่นเล่นมันลื่นทุกตา กูมาแหลกตานี้ เอ้ยหน่อยไว้เหี้ย
มันแบบ เทียร์สี่สิบ ไม่โดนด้วย ทีม อยู่ดีบอกก็เลิศเลิศ
ช่วยด้วยค่ะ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 
ฮะแป๊บนึงปั่นอยู่
ขอนกหน่อยค่ะ
อ่ะ
นกหน่อยค่ะ โอเค
เอา เอา
แต่เมื่อกี้ก็ควรจะโดนนะกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่โดน โอ้ยเฮียโดนหมดแต่มองหลังไอ้เฮียตัวนี้ก็ต้องมองหลังอีกตัวหนึ่งก็ต้องโอ้ ชีวิต
มีน้ำหอมให้นะจะเอาน้ำหอมหนึ่งขวดหรือสองขวดคุณต้องสั่ง
แล้วทำไมกูสลับร่างไม่ได้เอ้ย
คุณจะเอาน้ำหอมหนึ่งขวดหรือสองขวด
สองคำ
สองชามใช่ไหมได้เลย เรามีน้ำหอมมาให้คุณครับ
ไม่ต้องไม่ต้องแล้ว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  <laughs> ซื้อแล้ว
ครับ
ถอนต้นไม้ดีวะ
พี่ครับคือผมอยากจะบอกว่าของผมเต็มไม้เต็มมือไปหมดจนผมไม่รู้ผมจะทำยังไงแล้วครับ
อย่าให้ต้องสั่งค่ะกรุณาถอนต้นไม้ด้วยค่ะ
ผมถอนอยู่ เออ
ว่ามันเป็นปิงปิงไว้อีดอก
เอาอีกจะเดินนะครับอีก มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงจะเอากูใช่ไหม
โอ้ยขาดตังร้อยหนึ่งขาดตังร้อยหนึ่ง
ของเต็มมืออะไม่ว่างซื้อให้อ่ะ
มันน่าเหี้ยเอาเกิดเลยนะ
อุ้ยแล้วเกิดเลยเลิศเกินนี่นั่นฝั่งนั้นน่ะ
กลางโบสถ์เคลียร์นะกลางโบสถ์เคลียร์
นะ รู้มือจริงๆอีกคราวนะ
ข้าม ข้ามหน้าต่างมีให้นะขวดหนึ่ง
ขอบคุณที่รู้มือ
เออดิฉันยังไม่ได้ใช้สักขวดเลยค่ะ
โอ้โดนตันอีก อะไรของกูเนี่ย เล่นอะไรของกูเล่นอย่างออก เล่นอย่างอ่อมบอกเล่นดีลองเล่นดี
จะตีก็ตีอ่ะตอแหล
จะเดินเร็ว เดินเร็วกูจริง
น้องเหมียวพี่กำลังแบบพี่กำลังพยายามเอาน้ำหอม
มึงบล็อกหลังกูสิมึงจะวิ่งหนีกูทำไมอะคีเกต โอ้ยเหี้ยห่วงตัวมันไปเล่นราชาเองไป
ๆมาตีไม่โดน
ไม่มีปอกอื่นๆนะ
แม่ง
มึงคีเกตวิ่งหนีกูอะ
โอ๊ย
อะไรคือการที่คีเกตวิ่งหนีอ่ะเอาอีกแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวมีดอบลินให้หน้าเก้าอี้นะ
โอเค เอาวางไว้ตรงไม้ก็ได้วางไว้ตรงไม้ก็ได้
ไม่ทันละ เดี๋ยวเดี๋ยวลากให้
อืม
เอา อะไร ไปไหนมา
ดูของไง
อ๋อ โอ้เดี๋ยวข้าวแต่ต่อให้ตีโดนก็มีเกาะอยู่ดี
โอ้ไม่นะ
โอ้โหแล้วมึงดูปิงกูด้วยโอ้ยเนาะ
ยา ยาไม่มีตังค์เติมไฟโอชิต
ย้อนบุญพลาแน่เนาะ
เก็บนกก่อน
วาสนา
อ้าวเขาเป็น
ไปไหนอ่ะ
ยาไม่มีตังค์
อ้าวไปไหนแล้ววะ
ไฟแล้วจะทำ
ตีมึงก็ได้ไม่ตีนั่นหรอก เดี๋ยวไปตีเอา
ไปแล้วไปแล้ว
กูแหลกมึงจังเลยฮันเตอร์เกมนี้มีตัวไหนไม่แหลกบ้างเนี้ย
ตีฉับ
อาจจะยังนะคะนั้นโอ้โอ้โอ้ปิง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 ดึง
ไม่ตีขนาดนั้น
เออ
โอ้โหมันตีแล้วขัดน้ำตาจะไหล
จากหญิงมานะ
โอ้โหแล้วน้ำหอมกูอยู่นู่นเลยอะ
มึงมัดนะ
มึง มึงซื้อของเถอะเพื่อนมึงอย่าส่งตังเลย
มามามา
นกเสียว นก
วิ่งมามีมีมี
นกนกนกเสียวมากนกเสียวมากนกเสียวมาก กีทับหลุดเลย
โอ้ยโดนว่ะ
นกเสียวมากนกเสียวมากนกเสียวครับพี่ตา
เป็นอะไรอ่ะ
แน่นอนค่ะ
<laughs>
แน่นอนค่ะพี่จี้ก็นี่ ก็นี่เฟียส
อีดอกมุกโบราณในที่สุดก็ผุดกลับมา นกเสียวครับพี่ตา
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
โอ้ยนกเสียวครับพี่ตานกเสียวโอ้ยนกเสียว
มีดอปมีดอปข้ามมามีดอป
ไปค่ะ โอ้ยกดไม่ติดอีกแล้วไอ้เหี้ยทำหัวทาหลอดเป็นควยอะไรวะ จบยัง เออเล
เออิ
ศ
อุ้ยดีนะมันไม่ปิงตอนกดส่งนกตอนนั้นพอดี
โอ้ถ้าปิงมันก็ก็ยาวอ่ะ
บันไลอ่ะ